สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัว วันนี้เสือมารีวิวนะครับ จอบในนามจอบขุนนรกนะครับ เป็นจอบที่ออกแบบสำหรับการขุดรากไม้นะครับผม ไม่ธรรมดาครับ คมดุจใบมีดโกนนะครับผม อย่าเชื่อที่ผมพูดนะครับ มาชมความคมกันก่อนนะครับ อันตรายมากเลยนะครับผมสวกนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมเล่มที่ห้าครับ อันตรายมากเลยนะครับผม ออกแบบมาสำหรับขุดดินนะครับ ขุดรากไม้โดยเฉพาะนะครับ เล่มสุดท้ายครับนะครับ ชมสปีดของจอบก่อนนะครับ ไม่ใช่มีดนะครับ จอบนะครับนะครับ มีทั้งหมดหกเล่มนะครับ ราคาจับต้องได้เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขุนนรกสร้างมาทั้งหมดหกเล่ม ทุกเล่มจะมีคมกว้างประมาณหกนิ้ว ยาวประมาณเก้านิ้ว เล่มที่หนึ่งที่สอง น้ำหนักเก้าร้อยห้าสิบกรัม ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก น้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม คุณสมบัติออกแบบเพื่อขุดรากไม้โดยเฉพาะ ด้วยความคมดุจใบมีดโกนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รีบเลยนะครับ ใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ